สวัสดีครับ Pitt Dad Style ครับ อันนี้ก็คือต้นมะเขือเทศนะครับ ที่เขาเกิดขึ้นมาเอง บนกระบะที่ผมเลี้ยงไส้เดือนครับ พอดีวันนั้นน่ะผมทำอาหารเสริมให้ไส้เดือนนะครับ เราใช้มะเขือเทศเป็นอาหารเสริมให้ไส้เดือน เราทานเหลือใช่ไหมฮะ เราก็วางไว้ให้เขา เสร็จปั๊บไส้เดือนกินไม่ทันครับ มะเขือเทศโตขึ้นมา แล้วก็โตเป็นต้นอ่อนต้นเล็กๆ เราก็เลยลองเอามาเพาะแปลงปลูกดูนะครับ ก็งอกขึ้นมาได้ละ ต้นมะเขือที่งอกเองวันนั้นนะครับ เราก็มาจับลงหลุมแล้วก็ปลูกขึ้นมาเป็นกล้าเรียบร้อยครับ ตอนนี้เขาก็แข็งแรงและพร้อมที่จะอยู่ในกระถางแล้วนะครับ เราจะลองปลูกมะเขือแบบกลับหัวดูครับ เพราะว่าที่เราน้อยนะฮะ การปลูกแบบกลับหัวเนี่ยจะทำให้เรามีพื้นที่เพิ่มขึ้น คือด้านล่างก็ปลูกมะเขือ ด้านบนก็ปลูกผักอื่น เดี๋ยวเรามาลองปลูกกันครับ
ครับผมวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกกลับหัวนะครับ ก็จะมีขวดเหลือใช้นะครับ ขวดแบบไหนก็ได้ แล้วก็ฟองน้ำครับผม ซึ่งฟองน้ำเราก็จะใช้แบบ reuse นะครับ เพราะว่าเขาจะเอาไปใช้ชำกะเพราชำโหระพานะฮะ เราก็เอามาใช้ได้นะครับ แล้วก็เชือก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแขวนเขานะครับ ให้เขาห้อยกับต้นไม้ห้อยกับของบางอย่าง เพื่อเราจะได้ไม่เปลืองพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราปลูกมะเขือกลับหัวกัน ขั้นตอนแรกเราก็หั่นก้นขวดทิ้งครับผม แล้วเราก็เจาะรูเพื่อให้เขามีที่แขวนนะครับ เราก็เจาะเลยก็ได้ หรือใครจะดีไซน์ให้มันสวยกว่านี้ก็ได้นะครับผม โอ้โห อันนี้แบบบ้านสุดๆนะครับ เพิ่งหายโควิดไม่นานครับ ขวดน้ำเกลือเยอะเลยเพราะว่าเราเอามาล้างจมูกนะครับ พยายามที่จะลดขยะนะครับ หรือใช้ให้เขาเกิดประโยชน์มากที่สุดหลายๆครั้งนะครับ นี้ก็ไปทำถาดเพาะปลูกก็ได้นะนะฮะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เจาะรูเพื่อไว้แขวนเขานะครับโอเค เราก็จะเลือกต้นที่แข็งแรงครับ พร้อมจะสู่โลกกว้าง เราก็เอามือดันเขาไปออกมานะครับ ปุ๊บ เราก็จะได้ต้นมะเขือมาแล้วครับผม เราเอาต้นออกมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็ฟองน้ำจับครับผม เบาๆมือนะครับ เราก็หมุนเขาครับ ปื๊ด แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาเขาเข้าไปในขวดนะครับ ป๊าบ เบามือนะครับ ฮึบ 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 อืม โอเค เราก็พยายาม ที่จะดันฟองน้ำออกมานิดหน่อยนะครับปึ๊บปึ๊บ ระวังรากเขานะครับ อ่า แค่แน่ เรียบร้อยนะครับ ก็ระวังรากเขาด้วยนะครับผม จากนั้นเราก็จะเอาดินใส่ครับ เราดินใส่อย่างเบามือนะครับ เพื่อให้ cover ตัวรากเขานะครับ ที่เหลือเราก็ใส่ได้ละ เรียบร้อยครับนี่ตัวต้น นะครับแล้วก็เราก็ใส่ดินแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ แขวนกันครับ เดี๋ยวเรามาเรามาพันเขาไว้นะครับให้รากเขาอยู่ด้านนอกนะครับเราพันตรงโคนเขานะครับ เบาๆมือนะครับผม เอาเข้าไปในขวดนะครับ อึ๊บปุ๊บออกมาแล้ว ระวังรากเขาให้ดีๆนะครับ ผมมือใหญ่ก็ลำบากหน่อยนะครับ ใครมือเล็กๆก็น่าจะรอดกว่า อึ๊บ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 เข้าไปลูกเข้าไปลูกโอเค เรียบร้อยครับแค่นี้ดินก็ไม่หล่นลงไปแล้วครับผม เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าด้านบนเนี่ยเรามีพื้นที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเรามาโรยเม็ดผักบุ้งกัน